สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ โอเคมาเริ่มกันที่ประเด็นเรื่องแรกนะครับ สำหรับเรื่องแรกครับมีการประกาศยืนยันผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร Manchester United นะครับเรื่องของความพร้อมนะครับ ที่เราจะพบกับนิวคาสเซิลแล้วก็เกมในศึก UCL นะครับซึ่ง สำหรับเว็บไซต์สโมสรเนี่ยมีการโฟกัสไปในเรื่องของกองหน้าตำแหน่งกองหน้าเนี่ยคือตอนนี้มักซิยาวเนี่ยไม่พร้อมใช้งานอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าติดโทษแบนแต่ในส่วนของเอดินสันคาวานี่เนี่ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่ามีข่าวออกมาก่อนหน้านั้นนะครับว่าคาวานี่น่าจะลงสนามไม่ได้แต่ว่าบางกระแสบอกว่าแมนยูกำลังพูดคุยกำลังหาทางออกเกี่ยวกับการดึงคาวานี่ มาลงเล่นให้ทันในเกมพบกับนิวคาสเซิลแต่ว่าล่าสุดนี้นะฮะที่ผมเอามาเนี่ยจากเว็บไซต์สโมสรเนี่ยก็เป็นการยืนยันนะครับว่าคาวานี่ไม่น่าจะลงเล่นได้แล้วนะครับเพราะว่าตามกำหนดการเดิมเนี่ย คือกักตัว14วันแต่มันก็มีอีกแบบรูปแบบหนึ่งก็คือ10วันนะครับแต่คือประเทศฝรั่งเศสที่คาวานี่เพิ่งออกมาเนี่ยนะครับ เราทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าคาวานี่เล่นให้กับเปแอสเชที่อยู่ฝรั่งเศสเนี่ยหรือว่ามันเป็นกลุ่มประเทศที่ มีความเสี่ยง สูงสุดนะครับ ในโลกในเรื่องของโควิด -19 เพราะฉะนั้นการที่จะมากักตัว ในประเทศอังกฤษ แล้วก็ขอลดเวลาการกักตัวเนี่ยมันทำไม่ได้ถ้าเป็นประเทศอื่นๆเนี่ยทำได้นะครับลดจาก14มาเหลือ10วันทำได้แต่ว่าถ้าเกิดมาจากกลุ่มเสี่ยงที่สุดอย่างฝรั่งเศสทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องกักตัว14วันเต็มๆแล้วก็มันก็คาบเกี่ยวไปในเกมพบกับนิวคาสเซิลด้วยนะครับนี่คือการยืนยันชัดเจนแต่ มีข้อดีนะครับก็คือ กักตัว อาจจะไม่ทันในเกมพบกับนิวคาสเซิลแต่เกมหลังจากนั้นก็คือศึก UCL ที่เราจะพบกับเปแอสเชในวันที่ 20 ตุลาคมเนี่ยคาวานี่พร้อมแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็รอติดตามรับชมกันไม่นานเกินรอครับใครที่รอเรื่องของการชมฝีเท้าของเอดิสันคาวานี่นะครับ ก็ติดตามมาดูนะครับในเรื่องนั้นนะยืนยันชัดเจนจากเว็บไซต์สโมสรครับส่วนแรดฟอร์ดพร้อมแน่นอนนะครับคนอื่นพร้อมแน่นอนเมสันกรีนวูดพร้อมแน่นอนนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ โอเคอีกาโลก็พร้อมใช้งานครับยังอยู่กับทีมต่อไปนะฮะก็อาจจะลงเล่นมาเป็นตัวจริงก็ได้ในเกมพบกับนิวคาสเซิลเหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับเป็นเรื่องราวบทวิเคราะห์ของทางพอลสโคนะฮะพอลสโคเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์อย่างไรครับเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาเอดินสันคาวานี่เข้ามานะครับ แล้วก็เรื่องของอายุอานามของคาวานี่เนี่ยแน่นอนมันก็เป็นเครื่องหมายคำถามเป็นบทวิเคราะห์ออกมาเยอะแยะมากมายเพราะว่าคาวานี่ย้ายมาแมนยูในช่วงวัย 33 ปีซึ่งเป็นช่วงวัยที่สูงแล้วนะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่หลายๆกูรูเนี่ยจะมีการวิพากษ์วิจารณ์ทั้งด้านลบแล้วก็ด้านบวกนะครับแต่ในมุมมองของพอลสโคตำนานนักเตะของแมนยูเนี่ยมี การวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ดีลนี้อย่างไรกันบ้างนะครับพอสโคบอกว่า คือเราเนี่ยต้องรอดูกันก่อนนะครับว่าเราจะคิดผิดหรือเปล่าเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาคาวานี่ในวัย 33 ปีเข้ามาแน่นอนครับว่าในวันของเขาเนี่ยมันก็มีความยอดเยี่ยมอยู่นะครับเขาคือกองหน้าที่ยอดเยี่ยมมากไม่ต้องสงสัยเลยในช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่ด้วยวัย 33 ปีแล้วครับ ดูเหมือนว่าเขากำลังที่จะเลิกเล่นแล้วด้วยแล้วก็เขาเนี่ยไม่ได้ลงเล่นมามากเท่าที่ควรกับทางเปเชเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยเขาคงจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับแมนยูครับแล้วก็เขาเนี่ยจะนำเราก้าวไปอีกระดับหนึ่งได้อย่างแน่นอนแต่ผมไม่คิดว่าเขาจะยกระดับทีมเราในตอนนี้ได้นั่นคือบทสัมภาษณ์นะครับบทวิเคราะห์ของทางพอสโคที่มีมุมมองเกี่ยวกับเอเดสันคาวานี่ นอกจากนี้นะครับยังได้มีการแนะนำไปอีกครับว่าจริงๆเนี่ย คือเราก็เคยทำแบบนี้มาแล้วในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันสมัยที่เราไปดึง เฮนริกราซันมานะครับเฮนริกราซันดึงตัวมาแบบชั่วคราวซึ่งพอสโคมองว่าถ้าเกิดแมนยูต้องทำแบบนี้จริงๆน่ะน่าจะเป็นการยืมตัวมากกว่าซึ่งเป็นการยืมตัวมาใช้งานแบบระยะสั้นนะครับที่เราเคยทำกันนะฮะซึ่งในช่วงวัยของเฮนริกราซันเนี่ยมันก็เข้าวัย 33-34 เหมือนกับเอดิสันคาวานีนั่นแหละนะครับก็เลย เป็นเรื่องราวที่พอสโคเอามาพูดถึงกันก็เรื่องราวของพอสโคก็ประมาณนี้นะครับที่มีการวิเคราะห์กันออกมานะครับก็อย่างที่เราพูดกันออกมานั่นแหละนะครับว่าเราต้องรอดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปตัดสินใจนะครับว่าดีลนั้นดีไม่ดีนะครับรอดูกันไปก่อนสัก1ซีซั่นสักครึ่งซีซั่นก็ยังดีสักครึ่งซีซั่นก็น่าจะได้คำตอบแล้วแหละว่าไหวหรือไม่ไหวนะครับในแต่ละดีลนะฮะหรือ เอาที่ชัดเจนเนี่ยให้โอกาสเขาก่อน1ซีซั่นนะครับเพราะว่าแต่ละคนเราเซ็นมาก็ยังไม่ได้ลงสนามแบบเต็มที่เลย สำหรับดอนนี่ฟานเดอร์เบกเราก็ยังไม่ได้เห็นแบบลงในลีกแบบเต็มๆเลยถูกไหมครับเฉพาะเกมในลีกนะแบบ90นาทีเรายังไม่ได้เห็นเลยส่วนใหญ่ก็เป็นบอลถ้วยนะฮะเพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งไปตัดสินใจอย่าเพิ่งไปวิเคราะห์ว่าเฮ้ยมันไม่คุ้มนะครับทั้งที่เกมมันเพิ่งเตะมา 3-4 เกมเท่านั้นเองรวมบอลถ้วยด้วยนะครับก็โอเคประมาณนี้แล้วก็เรื่องราวต่อมาครับมีข่าว gossip กันออกมาจากมาก้าแล้วก็สปอร์ตครับสื่อดังของสเปนครับมีการรายงานกันออกมาครับว่าสโมสร Manchester United เนี่ยเตรียมที่จะจ่ายเงินในราคา 45 ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวอุสมานเดมเบเล่แนวรุกของบาร์ซ่าในช่วงมกราคมที่จะถึงนี้ครับหรือว่าตลาดซื้อขายกลางซีซั่นนั่นเอง ตามรายงานจาก2สื่อดังของสเปนเนี่ยเขาบอกว่าบาร์ซ่าครับที่ซื้อเดมเบเล่มาจากดอร์ทมุนด์เมื่อ3ปีก่อนในราคา 90 จนถึง 100 ล้านปอนด์เนี่ยนะครับคือตอนนี้มันชัดเจนว่าทางเดมเบเล่เนี่ยมีปัญหาครับเกี่ยวกับการขาดการพัฒนาการขาดความเป็นมืออาชีพนะครับแล้วก็ร่างกายก็เจ็บบ่อยมีความเปราะบางให้เราได้เห็นบ่อยครั้งเหมือนกันเหตุนี้ครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่โรนัลด์คูมันเนี่ยจะหาแนวทางในเรื่องของการปล่อยเดมเบเล่ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็น่าจะเป็นในช่วงมกราคมแต่ว่า ยังไม่มีข้อเสนอที่ถูกใจ อย่างเช่นในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยโอเคแมนยูสนใจแต่ว่าข้อเสนอมันก็ยังไม่โดนสำหรับบาร์ซ่าอีกเพราะว่าแมนยูต้องการยืมตัวแต่ว่าบาร์ซ่าต้องการขายแบบถาวรนะครับก็เลยไม่ได้ย้ายกันไปแต่ว่ามกราเนี่ยรอดูกันว่าราคาขนาดนี้แมนยูจะยอมทุ่มไหมนะครับไม่เกิน50ล้านปอนด์แต่อย่างไรก็ตามครับเขาบอกว่าโรนัลด์คูมันเนี่ยผู้จัดการทีมของสโมสรเนี่ยนะครับของสโมสรบาร์ซ่าเนี่ย มีการพยายามที่จะหาทางออกให้มันดีกว่านี้ครับคือแบบบาร์ซ่าได้เงินเยอะนักเตะได้ย้ายด้วยนะครับโดยการเรียกเอเย่นมานั่งคุยกันนะครับแล้วก็เตรียมที่จะเจรจาปรับปรุงสัญญาฉบับใหม่จากเดิมครับจะหมดในปี 2022 ใช่ไหมครับโดยอาจจะเพิ่มปีผูกมัดแล้วก็เพิ่มค่าเหนื่อยให้เล็กน้อยนะครับแลกกับการปรับราคาค่าตัวให้สูงขึ้นเพื่อเป็นการเพิ่มผลประโยชน์ให้กับสโมสรบาร์ซ่าแต่ถ้าเกิดนักเตะไม่ต้องการต่อนะครับ บาร์ซ่าก็พร้อมขายทันทีในช่วงตลาดมกราคมตลาดกลางซีซั่นนะครับแล้วก็ตั้งราคาใน 45 ล้านปอนด์นั่นแหละ แล้วดูเหมือนว่าจะยอมขาดทุนเกิน 50% อีกด้วยนะครับก็คือดีกว่าแบบ ปล่อยมันถูกกว่านี้นะครับคือปล่อยไว้นานกว่านี้ถ้าไม่รีบปล่อยนะเดมเบเล่ถ้าเป็นแบบนี้อยู่ต่อไปนะก็อาจจะมีราคาลดลงมาอีกก็ได้ก็ต้องมารอดูกันครับว่าแมนยูจะกลับมาให้ความสนใจเดมเบเล่อีกรอบไหมเพราะว่าเดมเบเล่ก็ถือว่าเป็นตัวเลือก สำรอง ระดับต้นๆต่อจากเจดอนซานโชนะครับคือ ถ้าเกิดไม่ได้ซานโชเราทราบกันดีว่าเดมเบเล่ก็อยู่ในลิสต์รายชื่อแล้วก็มีอีกประมาณ 2-3 รายนะครับแต่ว่าเดมเบเล่เนี่ยคือเป้าหมายระดับต้นๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับเซร์คิโอโรเมโรครับมีรายงานจากดิแอตแลนติกนะฮะ รายงานกันออกมาครับเขาบอกว่าผู้รักษาประตูวัย 33 ปีรายนี้รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับที่ทางสโมสรแมนยูเนี่ยบอกปัดการย้ายทีมนะฮะเนื่องจากว่าจริงๆแล้วเอเวอร์ตันแล้วก็อีกหลายทีมเนี่ยยื่นข้อเสนอมาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ว่าทางแมนยูบอกปัดไปทำให้นักเตะรายนี้ก็รู้สึกแบบไม่แฮปปี้นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะรั้งเขาไว้ทำไมทั้งที่ตอนนี้ก็ชัดเจนอยู่นะครับว่า เขาเป็นตัวเลือกที่3แล้วแล้วก็แทบจะไม่ได้รับโอกาสเลยนะครับคือในมุมมองของทางแมนยูเนี่ยก็คือ อยากปล่อยแบบถาวรแล้วก็ได้ในราคาที่อยู่ในระดับ10ล้านปอนด์นะครับแต่ว่าทีมดังกล่าวอย่างเช่นเอเวอร์ตันเนี่ยยื่นมาน้อยนะครับแล้วก็มาแบบยืมตัวด้วยก็เลยทำให้ไม่คลิกกันโรเมโรก็เลยไม่ได้ย้ายในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ก็ยังมีอีกหนึ่งลีกก็คืออเมริกานะครับลีกอเมริกาอย่างที่เราว่ากันนั่นแหละนะฮะก็ยังมีข่าวมาแบบทุกวันนะสำหรับการย้ายของเซร์คิโอโรเมโรนะครับ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับ อาเคลินโยนะครับเป็นนักเตะของซิตี้ที่ซิตี้ปล่อยไปยืมตัวกับเอเบเรซิกซึ่งเอเบเรซิกเนี่ยจะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึก UCL ด้วยอาเคลินโยเนี่ยให้สัมภาษณ์ถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างไรนะฮะ อาเคลินโยบอกว่าผมเนี่ยรู้จักบาซักเซเฮีย ไม่เยอะสักเท่าไหร่แถมทั้งแน่นอนเราก็รู้จักเปแอสเชเป็นอย่างดีจากรอบรองของทัวร์นาเมนต์นี้ที่ลิสบอน และสิ่งที่เราได้เห็นจาก Manchester United ที่ผ่านมาก็คือบางครั้งพวกเขาเนี่ยก็เป็นทีมระดับโลกบางทีก็เป็นทีมธรรมดาบ้านๆทั่วไปเราไม่จำเป็นที่จะต้องกลัว Manchester United นะฮะโอ้โหแปลกแซ่บมากนะฮะอาเคลินโยครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับระหว่างไอเบเลซิกกับแมนยูได้เจอกันแน่ครับนะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอยู่แล้วแหละอังเคลินโยเขาก็เป็น นักเตะของซิตี้ซึ่งยังเป็นนักเตะซิตี้อยู่นะเพราะว่าซิตี้ปล่อยแบบยืมตัวเพราะฉะนั้นก็เป็นการบัฟกันเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้กับแมนยูเนี่ยคู่ลีกร่วมเมืองกันอยู่แล้วนะครับโอเคนะฮะก็รอดูกันนะฮะว่าใครจะ แน่กว่ากันนะครับ ส่วนเรื่องราวของทางพ็อกบานะครับล่าสุดซามูเอล ลัคเคิร์ตนะฮะก็ได้มีการให้ข้อมูลกันออกมาครับหลังจากที่นักเตะรายนี้มีกระแสการย้ายทีมไปเรอัล มาดริดแล้วก็ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เปรยๆเกี่ยวกับอนาคตว่าอาจจะ ไปเรอัล มาดริดก็ได้หรือว่ามีความฝันนะครับความฝันเรื่องของเรอัล มาดริดนั่นเองนะครับซึ่ง นอกจากนี้ยังมีกระแสข่าวว่าบ็อกบาเนี่ยเริ่มที่จะโวยวายและทำให้ห้องแต่งตัวแตกแยกแต่จริงๆแล้วซามูเอล ลัคเคิร์ตของ MEN เนี่ยบอกว่าบ็อกบายังคงหนุนหลังโซชาแล้วก็ไม่ได้ทำตัวเกเรไม่ได้ทำตัวแบบไร้ระเบียบวินัยครับยังคงหนุนหลังทุกคน ยังคงหนุนหลังทีมงานสตาฟโค้ชต่อไปห้องแต่งตัวของแมนยู โอเคดีนะครับถึงแม้ว่าจะมีการเปิดเผยในเรื่องของเรอัล มาดริดก็ตามนะครับหรือว่าเชื่อมโยงการย้ายทีมในช่วงหลายวันที่ผ่านมาก็ตามนะฮะ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับเดียโก้ ดาโลครับมีประเด็นออกมานะครับที่น่าสนใจนะฮะ ล่าสุดเนี่ยนะครับเขาบอกว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับเอซีมิลานจะเข้าพบกับ Manchester United อีกครั้งเพื่อเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาถาวรกับเดียโก้ ดาโลเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยคุยกันก็คือมันไม่ลงตัวจริงๆแล้วทางเอซีมิลานเนี่ยต้องการยืมตัวบวกกับออปชั่นการเซ็นสัญญาแบบถาวรแต่แมนยูต้องการปล่อยแบบยืมตัวอย่างเดียวมากกว่าแต่ทีนี้นะครับมันก็ยังมีเวลาเพราะว่าตอนนี้ ดาโลมาอยู่กับมิลานแล้วครึ่งหนึ่งนะครับมาแบบยืมตัวแต่ คือมิลานจะทำให้แมนยูเปลี่ยนใจนะครับก็คือเอาออปชั่นถาวรมาด้วยหลังจากจบซีซั่นหรือว่าตกลงกันไว้ก่อนเลยนะครับก็รอดูกันว่าแมนยูจะใจอ่อนไหมในรอบนี้นะครับ ปิดท้ายกันครับเกี่ยวกับเรื่องของอามัดตาเร่หรือว่าอามัดดิยัลโลนั่นเองนะครับแนวรุกรายใหม่ของเรานะครับที่จะเข้ามาในช่วงมกราคมซึ่งเดอะการ์เดียนเนี่ยได้มีการบอกว่าโซชาเนี่ยได้มีการชี้แจงไปยัง อามัดตาเร่ก่อนที่จะย้ายมานะครับว่าคุณเนี่ยคือนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงสำหรับเรานะครับแล้วก็จะเป็นอนาคตสำหรับสโมสรแมนยูได้อย่างแน่นอนตอนนี้ทางสโมสรหรือว่าพวกเราเนี่ยจะรอคุณย้ายมาสู่ถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับนั่นคือสิ่งที่เดอะการ์เดียนเขาบอกมาและนอกจากนี้ครับยังมีการเปิดเผยจากนักเตะภายในสโมสรอตาลันตาด้วยครับอย่างปาปูโกเมสนะฮะซึ่งปาปูโกเมสเนี่ยนะครับเขาบอกว่าทางอามัดตาเร่เนี่ยมีความคล้ายกับ Lionel Messi เป็นอย่างมากนะครับแล้วก็มีครั้งหนึ่งนะครับที่เขาเนี่ยมาลงเล่นในทีมชุดแรกมาร่วมซ้อมกันแล้วก็สิ่งที่เราได้เห็นก็คือ นักเตะดาวรุ่งรายเนี่ยก็คือตาโอเร่เนี่ยมีการฉีกแนวรับของทางอาตาลันตาในระหว่างซ้อมเป็นชิ้นๆไปเลยนะครับคือแบบ ถึงกับอึ้งอ่ะนะครับเกี่ยวกับความสามารถเฉพาะตัวเกี่ยวกับเทคนิคของดาวรุ่งรายนี้นะฮะนี่คือสิ่งที่นักเตะภายในทีมซึ่งเป็นแข้งตัวเก่าของทีมเนี่ยให้สัมภาษณ์เองนะครับเกี่ยวกับลักษณะการเล่นของอามาตาโอเร่เดี๋ยวเราได้เห็นกันในช่วง มกราคมเป็นต้นไปนะครับตอนนี้ก็ไปดูคลิปก่อนแล้วกันหรือว่าไปดู ทีมอาตาลันตาก่อนแล้วกันนะครับว่าเขาจะได้รับโอกาสลงไหมหรือว่าหาคลิปในโซเชียล ดูก็ได้นะครับก็น่าสนใจมากนะครับโอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันนะครับผม